สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเจมส์และวันนี้เรามาอยู่กับเกม I am Fish นะครับ เป็น part ที่สองแล้วที่เรามาพบกันในวันนี้นะครับและวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือคุณบาสครับคุณบาสแนะนำตัวหน่อยครับ นะแล้วมันก็เงียบไอ้เหี้ย
โอเคโอเคสวัสดีครับผมโอเคมาเปิดรายการกันมาดีกว่าสวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม I am Fish Part ที่สองแล้วนะครับเราก็มาอยู่กับคุณเจมส์โอเคคุณคุณแม่บทนี้แต่ละแค่สลับกัน
ใช่ ใช่มันคุ้นมากเพื่อน
<laughs> โอเค <coughs> หลังจากที่กระแสตอบรับเกมนี้มันก็ค่อนข้างเออจะดีนะนะเจมส์นะ กับเอ่อช่องเราที่กำลังเติบโตและมีคนดูเริ่มเยอะขึ้นวันนี้เราก็จะมาเล่นกันแบบ
ใช่แล้ว
ปกติแล้วกันนะ ไป continue ไอ้เหี้ยนี้ก็ยังแดกเลย
อร่อย <chuckles> กูไปขโมยไก่น้องมา
โอเควันนี้เราก็อยู่กับ
ไอ้เหี้ยปลา
ปลาทอง หนึ่งตัวโง่ๆอีกแล้วนะเฮ้ย
ปลาทองตัวดีตัวเดิมตัวดังนะฮะ
โอ้โอ้แสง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 มันแยงตาแสงมันแยงตา แสงมันแยงตาแต่ก็ยังไม่ให้มันแยง
อื้อหือ มันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> นี่ไงขนมปังตากัญชาแมว
กัญชาปลา <chuckles>
โอเค วันนี้เราก็จะไป ทำอะไรดีวะ หรือวิธีการเล่น
น่านอนมั้ง
<laughs> หรือวิธีการเล่นไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ทำหายนานเฮ้ยมันโดดยังไงนะ
กดค้างกระโดดกดค้างกระโดด
เออว่ะเออว่ะฮึบเออเดี๋ยวไปเหมือนครั้งที่แล้วอีกแบบ
เออ
เออ
เหี้ยกว่าจะรอดได้แล้วไม่มีรู <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้วไม่ต้องเสียใจนะก็แค่โดดลงน้ำตามมา
<chuckles>
โอเคดิ่งลงน้ำจ้าเอ้ยโอ้โอ้หน้ากากปิดออกซิเจน
หน้ากากปิดออกซิเจน
เต็มไปหมดเลยอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไงไปไป
ปล่อยยังไงล่ะท่อยังไง
อือหือเข้าไปตีควอนตัม เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่
อย่าบอกนะเรียบร้อย
เอาถ้าหลักความเป็นจริงนะกูว่าไม่น่าใช่อะนะ
ไม่น่าใช่เหมือนกัน
เอาแล้วกูตาย
<chuckles>
what
กับดักปลายังไงล่ะ
อ่ามาไปอ๋อมันให้วิ่งทางรางน้ำ
อ๋อ
อืม
แล้วจะ respawn ทำไมวะ
โอ้ <laughs> มาให้ตาย เอาง่ายคือใครที่แบบกำลังเก็บสถิติตายนะมึงมาเจอไอ้ด่านนี้เข้าไปอ่ะมึงตายทุกคนอ่ะบอกเลย
บาสมึงคิดเหมือนกูไหม
กระโดด
กูว่าเขาขี้เกียจทำฉากเมื่อกี้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดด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 ยะ
ไอ้เหี้ยร่างตกร่างตก ร้อยโดดจริง
โอ้ขนมปังแป๊บหนึ่งนะโอ้กัญชาปลา ไม่ถึงไม่ถึง
ๆอือฮึ
ไม่ถึงแม้แต่เสี้ยวเดียว <laughs> กูตาย
แล้วมันแล้วมันมาอยู่ข้างล่างแล้วกูจะเอายังไงประเด็นเนี่ย
เอ้ยทางด้านหลังไปได้ไหมโอ้ไม่ได้ว่ะไปแล้วคือแบบ ได้เยี่ยมพระอินทร์พระสงฆ์พระธรรมแน่นอน
ไออย่างแรกก็ใช่อย่างสองกับสามไม่น่าใช่นะเพื่อน
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหรอ
อันนั้นบทสวดนะไม่ใช่พระอินทร์แล้วพระพระอินทร์มาจากไหนวะเนี่ยประเด็นเนี่ย
อ๋อบทสวน <laughs> เอาไม่ใช่
<chuckles>
ไปไปไปเอาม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 า
โดดกระโดดกระโดด
รางน้ำมาจากนี่ขึ้นจากนั้นจักรจักรโดดโดดยังไงแล้วโดดยังไงแล้ว
ค้างแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเอ้าอ๋อไม่ให้โดดค้างแล้วมึงเป็นใครแล้วกูเป็นใครแล้วมึงสิเป็นใคร
อ้าว อะ แล้วแล้ว อ้าว
เอาเอา
อ้าว อ้าว
เอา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 
อ้าว อ้าว อ้าว
เอา
อ้าว <chuckles>
อะไรครับเนี่ยเกมนี้มันจะชั่วร้ายเกินไปแล้วนะ ไป วายตรงไปวายตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้ววายตรงไปวายตรงไป
แล้วก็กระโดด
มันโดดไม่ได้มันไม่บังคับให้โดด มันบังคับให้เรามานี้ฮึบฮึบโอ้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 ยายา
ลงซ้ายมึงฝั่งซ้าย อีกฝั่งอะ อีกฝั่งอะ เออ นั่นแหละมันมีถุงรองรับเพื่อน ถุงอาหาร
เออไอ้ล้าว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 
นี่ ร้าว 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 ร้าว
ลงบันไดนี่ไม่ร้าวแต่เป็นก้าวร้าว ก้าวร้าวนะ
<chuckles>
โอ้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 ก้าวร้าว
เออ เออโอ้โฮ เป็นการลงที่เสี่ยงมาก
เออได้แล้วครับเซฟ ก้าวร้าว แล้วไปไหนต่อห้องน้ำอ่ะ โมชิโมชิ
<chuckles> มีใครอยู่ไหม
โอ้โอ้มีเพลงให้ฟังเลยตึ้ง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 
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะ
แล้วเพลงมันอยู่ตรงไหนวะ ประตู
นั่นสิ
แล้วมึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเลยเหรอมึงอยู่โหลเดียวกูแล้ว
<chuckles>
ไอ้หอกเอ้ย
มึงดูตาก็น่าจะรู้นะ น่าจะแบบเสพกัญชาเยอะ มึงดูดิลอยเชียว
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนมปังขนมปังไปเพื่อนเดี๋ยวกูพามึงเยอะเอง มาตามฉันมา เอาละในเมื่อฉันได้เป็นหัวหน้ากองร้อยลูกเสือที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดเหนือจักรวาลล้านแสนเหนือดาวเสาร์เหนือดวงอาทิตย์เหนือดาววันพฤหัสเหนือดาววันอังคารเหนือดาววันศุกร์
ไปต่อเพื่อน ไปต่อ ถ้ามึงไม่ท้อไปต่อ กู กูขยันฟัง กูชอบ
ขยันจริง
<chuckles>
เอาละกองโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กูว่าแล้ว
เบรก
นั่นไง
ไม่ทันแล้ว แตกแล้วหนึ่ง
มึงก็ไม่ช่วยกูเลยมานี่มานี่มาต่อยกูสักทีมามา
แตกหนึ่งสวยๆ <chuckles> เหี้ย
มามาสักทีมา
<chuckles>
ปลาแสนน่ารักกลายเป็นปลาก้าวร้าวไปแล้วโอเคโอเค
ไม่ต้องก้าว แม่งโหลก็ร้าวแล้ว
โอ้โหลไม่ล้าวแล้วรอบนี้ วิยากนะครับเนี่ยยากนะครับมันไม่ใช่
โหลรีไซเคิล
puzzle แต่มันเป็น puzzle เอาเอาเอา
อ้าว แตกหนึ่งนะครับ
สักทีมา
บาส มึงสังเกตเห็นอะไรไหม เหมือนเขาไม่ได้ใส่
เห็นอะไรวะ
ไม่ได้ใส่เกล็ดให้มันน่ะ
เกล็ด
เกล็ด เกล็ด เออ อีกตัวอะ ไอ้ตัวที่ตาลอย ๆ อะ
อ๋อไอ้เหี้ยเฮ้ยมันก็ลอยลอยทั้งตัวอะไรนะ ต้องค่อยๆไปใช่ป่ะค่อยๆไปค่อยๆไป
กูก็ขยันสังเกต เข้าไป เข้าไป
อุ๊บอุ๊บ
เรียกว่า อือ ๆ นั่นแหละ อา
มันยัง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  ยัง มันคือ ตรงไป
เหี้ย รู้หมด
ตรงไปตรงไป
มาแล้วหนึ่ง
ตึ๊ดตึ๊ด
มาแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ตึ๊ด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 เอาละเพื่อนเราจะรออาศัยให้มนุษย์เรามาเก็บเลี้ยงเราในวันถัดไปนะ
มึงไม่มาหรอกไอ้เหี้ย <chuckles>
ไปโอ้ยมึงช่วยสิมึงจะรอไปฝั่งนู้นทำไมเรามาฝั่งเดียวดิไอ้เหี้ยถ้ากูเห็นมันตัวเมียนะไม่เหลือแล้วเนี่ย กูจะพ่อรัก
ทำจะทำอะไรวะ
พ่อรักกันในโหลอะไร เดี๋ยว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 ซ้ายดีกว่าซ้ายปลอดภัยขวาร้ายซ้ายดี
ขวาลายไซอัปปีไม่เคยได้ยินนะ
นี่ไงซ้ายวันนี้แหละมันถึงได้เวลาเปลี่ยนแปลง
<chuckles>
เออ
เปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเลย save save เออ
save อยู่ด้านหน้าครับ อีปลาเวน <laughs> ช่วยกูสักทีมึงต้องให้กูให้อาหารเม็ดใช่ไหมมึงถึงจะขอบคุณกูอะ
เหมือนเป็นปลาที่โง่มากอะใช่มันเป็นปลาทองความจำแม่งสั้น ไม่น่าถามอะไรแปลกๆนะเนี่ย
เหมือนมึงใช่ไหม
<chuckles>
เฮ้ยเบรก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  ขวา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 เดินขวาเต็มกำลัง เดินขวาเต็มกำลัง
เดินหน้าไอ้เหี้ยไม่ใช่เดินขวา
นี่นี่ขวาของจริงนี่ขวาของจริง
เออไอ้ขวา
เฮ้ยยากเกินเกินไปพี่ พี่สาวไม่ใช่พี่ชายผมไม่ชอบ ผู้ชายผมชอบผู้สาว
ทำไมมันมันไม่มีเกล็ดแล้วมันเป็นเป็นตัวเมียเหรอ <chuckles>
เข้าใจเขาเสือกไหมเนาะ โอ้อะไรอ่ะเอ้าโอ้แทมบูรีนโอ้โอ้
<chuckles> เอาเอาเอา
โอ้ save เอา save ก่อนปลอดภัย
มีคำถามเกิดขึ้นในหัว
นี่ไง อีกแล้วไม่มีทางม้าลายกับไฟเขียว อึบอึบ
โอ้จราจรไม่ดีเลยประเทศไหนเนี่ย
โอ้กูว่าแล้วไม่นะไม่นะภาพอ่านั่นไงเฮียภาพเดิมภาพ
รอดไม่รอดไอ้เหี้ย
part ที่แล้ว สักทีมั้ย
บาสมึงสงสัยไหม
มาให้กูกระดึ๊บหน่อย
มีแทมโพลีนไปทำไมเมื่อกี้
ให้กูกระดึ๊บหน่อย
กูกูสงสัยว่ามีแทมโพลีนไปทำไมวะ
เออดิ เฮ้ยเร็ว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 กิ้ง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 นั่นแหละโอ้โห
นั่นแหละ
จะฉลาดก็วันนี้แหละลูก ไปไปมึงกิ้งตามโหลไปเลย
ไปหักขวาเต็มกำลัง
ดูมันกิ้ง
ทำโหลเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเกาะตูดกู โอ้นี่ไงนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลย
เซฟเซฟเซฟ
save มานี่ ได้แล้วได้ save แล้ว โอ้อย่าบอกนะอืมก้าวนรก
ฮะฮะ
ก้าวนรก ก้าวร้าว
ก้าวหน้าไงเพื่อน
ก้าวแล้วร้าวเลยนี่ไอ้เหี้ยกังจะร้าวเร็วนี่แหละ
ก้าวร้าว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ไม่ร้าวแล้วเพื่อนโอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยเหมือน cutscene เลยแต่ไม่ใช่ cutscene อะไรมันบังคับได้อยู่อะ
มันไปเร็วมาก
โอ้โอ้ my god ปึ๊บซ้ายขวาซ้ายไม่มีขวาอัปรีตรงไปข้างหน้า
โอ้ย เฮ้ยดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลไอ้
เอาเอาเอา
โอ้โหเอ้า
อ๋อ
แตกหนึ่งโอ้รอดรอดรอด
อ๋อ อ๋อ สักทีกูมามึงอะมานี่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  สักทีมาไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไม่มีขนมปังตามปลาไหมนะ
<chuckles>
มันต้องมีนะขนาดด่านนี้เรายังมีเลย
กัญชาปลา
ไม่มีอ่ะ ไม่เราไปไหนก็ได้มันมีหลายหลุมมาเจมหลุมไหนดีวะ
มี
หรือว่าหลุมหลุมรักเธอ
ขวา อืม
อื
ไม่น่าจะมีนะหลุมนั้น
ม หลุมอะไรหลุมที่เขาไม่เอาหลุมนี้แล้วกัน
อืม
เพราะเขาไม่เอา
หลุมนั้นเลย <chuckles>
หลุมที่เขาไม่เอาโอ้ โอ้โอ้ puzzle เจมมันคือ puzzle
เอาแล้ว puzzle
มันคือ puzzle
ลงแม่งทุกหลุมไอ้เหี้ย
เอาหลุมนี้แล้วจริงด้วยนะคือหลุมที่เขาไม่เอา เอาหลุมนี้แล้วกันนะ หลุมนี้ปุ๊บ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 มันไปไหนวันนี้มันแล้วมันต้องไปหลุมไหนอะ
ลุง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้าขวาหน้าขวานี่เราลงเลยไหม
นี่ ยังเราลงอันนู้น
เอาใช่เหรอ
เออ
ฮัลโหล
หลุมที่ตกหลุมรักเธอปุ๊บปุ๊บปุ๊บบุ้ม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 โอ้โหแม่งระยะประชิดเลยตรงนี้ <laughs> แล้วต้องไปลงตรงไหนอะ เอาหลุมนู้นหลุมเอานั่นนั่นนั่นเอานี่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ซ้ายซ้ายเพื่อนหน้าซ้ายหน้าซ้าย อันนั้นอันนั้น
เออเออ หลุมรักเธอหลุมรักอะ
บ้าน มึงเชื่อไหมกูไม่เกี่ยวกับหลุมว่ะ
เฮ้ยมันต้องเกี่ยวสิมึงเชื่อกูเจมส์ กูอะจบไอ้นี่มานักสำรวจ
อ๋อ เดี๋ยวแม่งก็ต้องไปออกสักรูอ่ะ
นี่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 เราไม่ผม
อือ
นี่เห็นไหมกูบอกแล้วกูจบมาไอ้เฮีย
เจอแล้วเจอแล้ว จบอะไรวะ
ไม่รู้ดิเอา
เอ้าแล้วมาตายเนี่ย
เอาเอาแล้วมาตายเนี่ยเอาโหลนี่เอาเอา
เอ้าเออ
เอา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 ปลาเต้นบีบอย
ผ่านแล้วมันผ่านแล้ว
เดี๋ยว ปลาเต้นบีบอย โคตรฮาเลย
ไอ้เหี้ย
ปลา ปลา
มันหมุนหมุนสามร้อยสิบเหี้ย
กูเอาใหม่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 
เบรกดีๆนะเราเนี่ย
มันคือ โชคชะตา มันไม่เห็นว่ามีโหลไงตอนแรกอะ ฮึบ ฮึบ
นั่นไงแม่งลงดังแป๊ะเลย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
จะตายห่านะ
ฮึบโอ้โอ้โหโห
เออ
Just in Pepperush for the day. Great weather to come see the wildlife beach.
ตบด้วย ขี้ปลาแหละครับเดี๋ยว
I live over in Yellington.
ไปไหนต่ออะ
อยู่ในโหลเลย เสือกเข้า อีก
Meaning to go to Yellington Market for ages.
นั่นสิ
เป็นปลาที่ห้าวที่สุดในชีวิตแล้ว
ไปไหนต่อ
Have a, have a
โอ้โหไปยากเอ้ย save อยู่นู้น save นู้นเห็นแล้วแล้ว
นั่นๆๆเห็นเลยเห็นเลยใช่ไหมเห็นเลยใช่ไหม
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมันไปยากกันโหลนี่
It'll never catch on.
มันต้องทำทางก่อนทำทางนี่นี่เออนี่ต้องอย่างนี้
จิ้มขวาเลี้ยวซ้ายจิ้มขวาเลี้ยวซ้ายจิ้มซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อน
เออเออใช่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 เอ้ยเจมส์ฉลาดเหรอเพื่อน
เอาแน่นอนนี่ระดับนี้แล้วไม่ต้องห่วง
เป็นลิงมาซะนาน
ไอ้เหี้ย <chuckles>
เฮ้ย save ชักกำลังไปชักกำลังไป safe zone safe zone เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลี้ยวขวาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 ไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละเอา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  นี่ไงทางไป เฮ้ยมันเบรกยากมากเลยเนี่ยเออดูหน้าหน้าตอนเบรก
โอ้โอโต้ <chuckles>
ไปไปไปหมุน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 
จิ้มซ้ายเลี้ยวขวาจิ้มซ้ายเลี้ยวขวา ตรงตรงตรงเดินหน้า
ไป <laughs> มันต้องมาเล็ม
ไม่ตรงตรง
<laughs> มันตัดผมเลย เฮ้ยหรือว่าลงน้ำวะใช่ไหม
แค่เปิด ไม่ใช่เอา save ก่อน
ไม่ไม่ไม่ save แล้วก็ลงน้ำไง
น่าใช่น่าใช่
โอ้ยหนักกว่าเก่าเลยนี่
<chuckles> ไปไหนมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องเล็มอ
เล็มื
ม อื
เล็มที่แบบหัวชมพูป่ะ
ม เออไอ้เหี้ยเอ้ยมุกโง่ๆไอ้สัตว์ปล่อยให้จางไปไม่พูดอะดีแล้วเมื่อกี้น่าทักเลย
<chuckles> <chuckles>
save
ไม่ใช่
save ฉันอาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ทำไมฉันไม่เชื่อเจมส์นะทำไมกัน
ไม่
ไอ้กิ้งกิ้งบีบอยปลา
โอ้โหมึงหมุนเป็นลูกข่างเลย ศึกลูกข่างสายฟ้าปลาทอง
นี่เราเปลี่ยนปลากำลังกิ้งไปอย่างนี้นะคุณช่วยมันแต่แรกเลย
<chuckles>
จริง ไม่ช่วยไปสบายก็ไปปล่อยอ่ะสองอย่างอ่ะเอาอะ
กูงงเอ็ม <chuckles> ไอ้เหี้ยพูดเพลิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง
กลายเป็นปลาหันอีกรอบเลย
ปลาลูกคาง ไม่ใช่ปลาแล้วแต่เป็นปลาลูกคาง
<chuckles>
โอ้ยเหี้ยขวดติดบีบอย
โอ้โหเหี้ยหมุน เหี้ยกดหมุนไปไปตรง
ไปไปตรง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 
ๆเออ
ตรงตรง ตรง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 
เบรกสองสองเบรกสองสองเบรกสองสอง
เบรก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 เอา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 
เลี้ยวไอ้เหี้ย เลี้ยวจิ้มซ้าย
หมุ
เออจิ้มก่อนเลี้ยวซ้ายจิ้มซ้ายเลี้ยวขวา
น เออ ไป เอออย่างนั้นแหละค่อยๆกิ้งไป
ไอ้เหี้ยโคตรลั่น
ค่อยๆกิ้งไปเลิก นั่นแหละแล้วก็อยู่อยู่ตรงนี้แล้วก็หมุน
มันเด้งจริงเออ
หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนไปมา แล้วก็ไป หมุนหมุน ไป ไปให้สุดเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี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 ้ย
ยังไม่ดีนะไม่ร้อยไปสุดขอบฟ้าไม่ได้ไปจริงๆอ่ะเดี๋ยว ไป
ว้าวมึง
ไปไป เดจาวู it's a free the sky is gold it's a good
เดจาวูเป็นไงล่ะมึง
เดี๋ยว โอ้ไกลจังวะ ไอ้เหี้ยบอกใครมันสร้างสะพานใต้สะพานอีกทีวะ
<chuckles> นี่เกมหานี่แม่งต้องใช้สัญชาตญาณ
โอ้โอ้โอ้อ๋ออ๋อโอ้ขอถอนคำพูดครับขอถอนคำพูดเออเดี๋ยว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 
โอเคโอเค แล้วได้ save แล้วได้ save แล้วไม่เป็นไร
อ๋อได้ save แล้วเหรอ ได้ได้ save แล้วเป็นไงต่อ
เออ
ได้
ตายได้แล้ว <chuckles>
<laughs> มันแช่งให้ <laughs> ให้ save เท่ากับแช่ง
บาสมึงว่าทางข้างหน้าน่าสงสัยไหมวะ
อืมน่ามันไม่เคยคิดเลย อ้าว
กูบอกแล้วน่าสงสัย
กลับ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 
กลับให้ไวเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็ไปง่ายแล้วมึงทำมายากทำไมเนี่ยใช่ไหมปลาทอง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่บัส ใช่ครับผมเชื่อผมเชื่อทางมันก็เลี้ยวยากจะตายห่าแล้วมึงก็ยังจะเล่นแรงๆอีกใช่ไหมปลาทองใช่พี่ใช่เชื่อเชื่อไอ้เหี้ยเจมไม่เชื่อไอ้เหี้ยนั่งโง่
เหี้ยอะไร
วันนี้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้ว
กูด่าพ่อปลาทองได้ปะวะ <chuckles>
ไอ้แซ่
ไอ้เหี้ยจับต้มแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเกมดีกลายเป็นเกมเหี้ยทันทีเลยไปไปไปเราจะเลิกทำนิสัย ก้าวและร้าวกัน
โอ้โหโอ้โห
เอาจริงนะกูอยากด่ามากเลยตอนเนี้ย <laughs> อยากด่ามากเลย
โอ้โหเลี้ยวแทบไม่ทันเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อันตรายอันตราย ที่นี่ไม่ใช่ safe zone
ไล่
ที่นี่ไม่ใช่ safe zone
เกมเหี้ยนี่ไม่ใช่ safe zone เลย
อุ้ยอุ้ยกูเบียดแล้วเออเอออ๋อต้องช่วยด้านหลังช่วยด้วยมาค่อยๆไป
มันต้องไปแบบทางตรงหรือมันต้องไปแบบทางไหนวะน่ะ
เออมัน มันมันให้ค่อยๆไป โอ้ยเฮียขวดหมุนอย่างนี้ไปมาไอสัตว์เลยเสียวสันหลังปลาเลยไม่รู้ว่าปลามีสันหลังหรือเปล่า
เออ คงเกงชิบหายเลย
โอ้ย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 
มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
ไอ้ ไอ้เฮียก็เล่นรถไฟเหาะอ่ะ โอ้โอ้โอ
รถไฟเหาะเสียงนี้เหรอ้
ไม่รู้กูไม่เคยนั่ง เฮ้ยโอ้นึกว่าเพลงเฮชา
กล่องมหัศจรรย์ที่สามารถหยุดเราได้
เอานะ โอ้โห โอ้โหโอ้เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยมึงได้ save มึงจะเอาเลยเหรอ
เป็นไงอะไรเหี้ยปลาตองห้าวไหมล่ะห้าวเป้งไหมล่ะจะซอมบี้มาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เสือกไหนซับเฮ้ยปลาทองจีนลูก
อืม จับยางแม่งเลย
คิดเหมือนกูเลย
<chuckles>
โอ้โอ้โอ้ขวดมีดิฟดิฟเตอร์ดิฟเตอร์
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ขวดดิจิตอลไอ้สัส
ขวดมีดิฟเตอร์ ดีลิเตอร์ ว้าว ว้าว
<chuckles>
โอ้เดี๋ยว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  หมุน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 
จะพูดคุยกับเหี้ยเลย
มันขับมันขับยากมันต้องหมุน
<chuckles>
เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
โอเคโอเคเลี้ยวซ้ายใหม่เลี้ยวขวาใหม่ขวาใหม่เออโอเคตรงตรงตรงหน้าตรงอย่าหยุดอยู่ตรงนี้อย่าหยุดอยู่ตรงนั้น
ซ้ายซ้ายซ้าย ห่วงเลยกูเหี้ยเจอเพลงนี้เข้าไป
โอเค ทางชันเพราะฉันรักเธอ
นั่นแน่ไอ้เหี้ยคำคมก็มา
<laughs> ไอ้ยันนี่บางมากเลยไม่คมเลย <laughs> เผลอๆจางซ้ำ เออ
คำคมบาดใจไม่น่าจะไปยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไป เฮียเฮ้ยโหลมให้มาก็ยากชิบเป่งเลย โอ้ยก้อนกลมก้อนกลมโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ก้อนกลมนี่ว่าโอ้ย
ไม่เรียก
เออไปตายเลยไป ยังไม่ต้องกลับมาอีกนะ เฮ้ย
ก้อนกลม โดดลงน้ำไหมลงน้ำลงน้ำอะ
ลง แก้วแทงแก้วแทงปีกขาด
มีปีกไอ้เหี้ยเขาเรียกครีบ
ปุ๊บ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 อื้อหืออื้อหืออื้อหือพอเริ่มชำนาญแล้วมันมันเท่จริงๆเลย
เริ่มชำนาญแล้วเหี้ย ชำนาญหรือชำแหละ
อืม ได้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 เจมเจมมันได้มันได้ เออแล้วก็เงียบเงียบไว้เงียบไว้มันแล้วมันต้องลงไปไหนต่อ
เออ เฮ้ย นั่นดิ
save save มันอยู่ไหนอะ
มีให้เลือกระหว่างขวาร้ายซ้ายอัปรีย์มึงจะไปไหน
ไม่ต้องซ้ายดิเฮียที่อับปีไปทำไมล่ะไอสัตว์ไอเฮียเอ้ยมึงจะไปขวาอย่างเดียวได้เลยซ้ายสิลูก โอเค
เอ๊ะ
มันก็ต้องลงไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอ safe อะลองดูข้างหน้าดิมี safe ไหม หรือว่าเราต้องลงกลางแม่น้ำหรือวะ
นั่นสิ
เออเพราะไม่มี safe แล้วหรือว่า safe มันอยู่ใต้น้ำเลย
ไม่รู้อะลงลงลงน้ำไหม
ตอนนี้ลงไม่ถึงว่ะเพื่อน
เดี๋ยวไปหาทำเลทำเลไม่ใช่หาทำเลหาทะเล
เออโอเค เออใช่หาทะเล พูดได้มีมูลมากเพราะกูเชื่อเพราะกูว่าเห็นอยู่ด้านล่างเหมือนกัน
<laughs> อุ้ยอีกไกลเลยนะกว่าจะถึงอะ
เออ ใครที่ไม่อยากดู part นี้ก็ไม่ต้องดู คิดว่าไม่น่าหนุกเหมือนกันแหละ <laughs> เอาโอ้โอ้โอ้ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว <laughs> น่าดูแล้ว
เริ่มตื่นเต้นแล้ว อ้าว
เอาเอา
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยปลาตัวเดียวแม่งพังพังทั้งแผ่นดินเลยสัตว์โอ้โอ้โห
โอ้ปลาทอง
เอาจริงนะมึงไม่น่าเกิดมาเป็นปลาเลยเพื่อนจังหวะเนี้ย <laughs> โอ้
โอ้เด้งโอ้
โอ้
โอ้ตกในทะเล
สองดาวกูก็เอาบอกเลย
<laughs>
กูเอาหมดอะ <laughs> หน้าตามึงพึงพอใจมากหน้ากูนี่จะสลดตลอดเลย ว้าว
หน้าตาอุบาทว์มากเลย
ว้าวว้าวนี่มันทะเล นี่มันดอกไม้ทะเล นี่มันต้นไม้ทะเลนี่มันปะการังทะเล และนั่นเพื่อนกูใช่หรือเปล่า แต่ว่ามึงจำได้แค่ห้าวิไงนี่มึงจำได้มายัน part สองอ่ะ <laughs> โอ้โอ้
หลายสิบวิเหลือเกินโอ้จะเป็นลมเหนื่อย
โอ้นั่นมัน นั่นมันนั่นมันบ้าน โอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนนะมันก้อนเมฆไม่อยากจะเชื่อ ปลดล็อก
ปลาทองประกายแสงเงี้ย
ปลดล็อกปลาทองคำเลเวลสาม
โอ้โห
<laughs> ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ปลาหรือเหรียญบาท
โง่
ปลาหรือเหรียญบาทวะน่ะ สะท้อนแสงนะเนี่ย
ปลาหรือทองคำไอ้ทองคำวะเหี้ยทองคำแข้งแข้งอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
วันนี้แม่งพูดเวอร์ละ
โอ้โห
เอาจริงนะกูถามหน่อยปลาทองอยู่ในน้ำทะเลได้ไหมวะ
แม่ง ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้เล่นปลาอื่นแล้วเล่นปลาอื่นแล้ว
บาท
เอาปลาอะไรดีปลาอะไรดีปลาอะไรดีเพื่อน
บาทบาทดูเปล่า ปลาดินเพื่อนปลาสดิน
ปลาซาดีนมันปลาเหี้ยนะ <laughs> มันไม่มีสัตว์มันมีปลาบินปลาปลากระเป้าแล้วก็ไอ ปลาหน้าเจม
ปิรันย่าปิรันย่า ปลากินหญ้าปลากินหญ้า
ใช่เหรอไม่ใช่ปลาหน้าเจมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณน่าจะดีกว่านั้นเยอะ
<laughs> แล้วก็หน้าตาคล้ายมัน
<laughs>
<laughs> โอเคปลาปลากระเป้า
ถามเพื่อพี่อะไร
เอ้ยดูดูดูก่อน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 เอ้ยมันมีด่านด่านน่าสนุกดี ดูสภาพด่านเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเออโอเคปลาซาดีนคือปลาซาดีนวะ
เฮียปลาซาดีนน่ะตัวฟ้า ไหนปลาซาดีนตัวฟ้า
นี่ไงปลาซาดีน
นั่นมันปลาปิรันย่า
ไม่ใช่ปลาปนินยาไม่ใช่ปลาปลากระเป้า
เป็นปลาอะไร
ปลาลูกโป่งที่มีเข็มอยู่ในตัว และมันสามารถพองตัวได้นี่คือชื่อปลา
ไปเล่นที่อื่นไป
<laughs> เปิดมานี่กูจะโดนแดกเลยเนี่ย เห็นไหมลูกโป่งไอ้สัตว์
ลูกโป่งไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้ โอ้ สัญญาณควัน สัญญาณ
ขอความช่วยเหลือ นั่นไงซาดีนตัวฟ้า
ซาดีนไม่เห็นว่าปลาบินไอ้สัตว์
<chuckles>
อ่ะกูละเมอ
ตัวไม่เท่ากัน
เฮ้ยนั่นมัน นั่นมัน
ปะ ปะท่องประกายแสงสีทองไงล่ะวะ
ไม่ใช่ โอ้มีความสามารถพองตัวหรือไม่ ไม่มีเหี้ยเลย โอเค
แล้ว
ภารกิจแรกก็คือออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คือมี save
คุณคุณนะ
มี save สองแบบ save หน้า save หลัง save หน้าสิวะ
อืม
ใช่มันคุ้นมากเจมส์
คุณใช่ไหมอ่า
คุณคุณแบบไม่น่าเชื่อเลยแต่ถ้าตกไปเหมือนกันแบบ part แรกเนี่ยมันเหมือนมากเลยเว้ยมันไม่คุ้นธรรมดาแล้วมันใช่เลยเว้ย
<chuckles>
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช้เลย
เขาเรียกว่าซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยเหรอ
เออ
ซ้ำเยอะจังวะ
<laughs>
<chuckles>
ไม่ซ้ำแล้วย่ำยีเลยก็ได้สองอย่างเนี่ยเอามึงเลือกเลย ฮึบฮึบฮึบ โอ้โอ้โหลไม่ล้าว แต่ใจกูร้าวไปแล้ว
โหลไม่แตก นี่
อ้ายให้กูหน่อยก็ไม่ได้โอ้โถก็ต้องอ้อมอีก บาก้า
มึงไม่มีกำลังพอไง
เออจริงนะคนที่เล่นเกมนี้ไม่เก็บได้ครบทุกด่านนะ กราบเลยครับผมจะเรียกว่าท่านขุนพลเลยล่ะ เก่งจริงๆ
คุณพล
เออ โคตรขุน
ถ้าไม่ขี้เกียจเล่นไปก่อนนะ
เออถ้าไม่ขี้เกียจเล่นซะก่อนนะกูก็ไปผ่านอยู่ดีแหละ ทางรัฐ
มันต้องหักแน่ๆนี่ทางลัดเด้ง
ทางรัฐอือหือ เดี๋ยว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 มันคืออะไรนะ <laughs> อ๋อห่วงยาง
หมอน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 หัวหือ มึงมึงพูดอะไรนะห่วงยางอย่างนั้น
ฮะกูบอกว่าบอบอบอ
อ๋อบอบอ
บอเออ ใครมาตอบห่วงยางแม่งโคตรโง่เลยเว้ย
กูคงหูฝาดไปแหละ เออเหี้ยโคตรโง่เลย หือ <chuckles>
หยุดหัวแล้วไอ้เป็ด
<chuckles>
อายเขาก็เห็นไหมที่บ้านนี้เลี้ยงหมาด้วยหมานี่เหี้ยจริงเลยนะ
รู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าเลี้ยงหมาด้วย
กล้ามาทำให้พื้นที่บ้านเคอ นั่นน่ะรอยเท้าเจมเต็มหมดเลย
<chuckles> ทำไมมึงไง
ไอ้เชี่ยปลาเปิดประตูได้แม่งโคตร create ว่ะ
ไม่ใช่ประตูเลื่อน
มัน create ตั้งแต่ปลานู้นกูดิ้นบนหลังคาได้แล้วอ่ะ
ไม่โคตรเกลียด
เฮ้ยนั่นทางไปโอ้ทางไปนี่ไม่ใช่ทางไปมันคือทางโค้ง
นี่มันแบบจอนชาวไร่
ไม่ใช่จอนชาวไร่ นี่มันปลาลูกโป่งที่มีเข็มอยู่ข้างใน
อ๋อเหรอ
และสามารถพองตัวได้ อืมนี่คือชื่อปลาของกู
มึงเอาชื่อเอาชื่อสิไม่ใช่ความหมายมันไอ้สัส
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ชื่อ ปลาเป้าปัก
เออปลาเป้ามึงไง <chuckles>
<laughs> ไปไปไป
ปลาเหี้ยอะไรชื่อเป้าปัก
เดินหน้าเต็มเต็มกำลัง
อื้อหือม้วนหน้าม้วนหลังแม่งกิ้งมากับ
เข้า เข้าสู่หนองน้ำ
แตกแน่ๆหน้า
ทำการจะ spacebar spacebar โอ้โอ้โอ้
เอส
spacebar มันโอ้โอ้พองตัวพองตัวพองตัว
อู้ แล้วปลากระเป้ามันอยู่ในน้ำจืดได้เหรอวะ
เฮ้ยถ้ากูได้เล่นปลาบินนี่มันจะขนาดไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม่บินไปเลยเหรอ
<laughs> บินข้ามแม่น้ำไปเลย โอ้โอ้กินได้ไหมนะ โอ้กิน
จะเด็กเหี้ยอะไรนะจะเด็กแมงวัน จะกินแมงวันแล้วเหรอ
อืม โอ้
กูว่ามันต้องมีส้นตีนอะไรสักอย่างแน่เลย
โอ้ มันน่าจะกินได้แหละ เฮ้ย เอาเอา โอ้กิ้งกิ้งโอ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กิ้ง โอ้ยกูชอบปลาตัวนี้ว่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้ปลานี่มันกินอะไรวะกินข้าวบาเล่เป็นอาหารนะ
คือ เป็นเด็กสาหร่ายดิ
กูว่าน่าจะเป็นขนมปังตากัญชาปลานั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นอย่างอื่นหรอก
ยี่ห้อเดียวกัน
เออยี่ห้อเดียวกันนะ
ยี่ห้อเดียวกัน
ถ้ามันกินตาแมวก็ไม่ใช่ได้เนี่ยปลานี่ปลามีหูแล้ว ฮึบโอ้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 
ก้อนหินก้อนหิน
ฮึบฮึบเอ้ย ภารกิจกิ้งฝ่ามิติทะลุผาวิถีปลา
วิธีปลา
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนะ
ปลามาล่ะ
อึ๊บ โอ้ยนึอึ๊บ ฮึบ เออ ฮึบ
กระชาปลาอะ
เออ เฮียเอ้ยตั้งแต่ไปเล่นด่านในนั้นชำนาญขึ้นเยอะเลยวะโคตรเก่งเลยวะ
เห็นตาตะกี้อะนะ
ฮึบฮึบฮึบ อุ้ย เสียงมันกระทบแรงมากไม่เจ็บป่วยเลยวะ
โคตรเกลียดเลยเสียง
จึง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  จึงจึงจึง โอเคมาถึง save แล้ว
นี่จะปลากระเป้าอะเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บอือหือเฮียกูชอบเล่นปลาตอนนี้ว่ะไอปลาจำได้ห้าวินี่ไม่มีความสามารถเฮียได้เลย
ปลาทอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติด
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คือ
ปุ๊บนี่นี่ยังยังยังนะ
รั่วกูได้ยินเสียงรั่วเมื่อกี้
ยังไม่ได้ ยาเรยาเรกาเซ
ไม่ติดไม่ใช่เหรอ
ปึ๊บ เอาเอ้ยผิดผิดผิดใช่เหรอเอาลงตรงนี้ตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้ว โอ้ไม่น่าทันแน่โอ้โอ้ปลาจะหน้ามืดแล้ว อ๋อปลาหน้ามืด ปลาหน้ามืด
ปลาหน้ามืดปลาหน้ามืด
ปลาปลาปลาโอ้ปลาตาย
อีกนิดเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วอ่ะเฮ้ยใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วมาถูกทางแล้วเจมส์ แล้วกูจะขยายตัวทำไมเนี่ย
ไม่รู้
ปุ๊บกลิ้งกลู ไอ้เหี้ยเสียงอย่างกระดอกวอลเล่เลย
เหี้ย ลงยังไม่เกรงกงเกรงใจเลย
เอ้ยแต่แต่มันมันมากนะปลาเล่นปลาตัวนี้รอบเนี้ย มันมันจริง
มัน
เอ่อไอขอถอนคำพูดนะครับเอ่อภาคสองก็มีอะไรสนุกสนุกให้คุณดูนะครับดูผมกินไปกินมาอย่างนี้นี่แหละ
ลื่น กลิ้งปลา
เล่นอะไรเจม
บอกเฉยๆว่ากลิ้งปลาไม่ได้เล่นอะไร
นั่นแหละเล่นอะไร
เล่นอะไรใครเล่นอะไร
เล่นเกมสิเออนี่กำลัง cast เกมให้ดูอยู่โอ้แค่นี้ก็ไม่รู้โอ้โหเหี้ยไม่โหดไปหน่อยแล้วครับพี่
อ๋อ <chuckles> ไอ้เหี้ยกูว่าปลารั่วก่อนอะ
กิ้ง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 เฮ้ยตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำโอ้เลยน้ำไปแล้วโอ้น้ำน้ำแบบนี้ก็ได้นะ
น้ำหายเหี้ยน้ำหาย
โอ้โอ้โอ้ยังยังยัง
ปลาปลารั่วปลารั่วไอ้เหี้ย
ยัง ยัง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 ไม่รั่วเว้ยไอ้เหี้ยเกือบรั่วจริงๆเกือบรั่วจริง
นี่ลม
<laughs> ไม่ใช่แค่รั่วร่วงด้วย
ลมรั่ว <chuckles>
โอ้โหเพลงขึ้นอีกแล้วโอ้ นาทีเสียงตายนี่มันตลอดเลยว่ะ
หือ
<laughs> เคลียร์ดำๆเลยโอเค เอาหน้า เฮ้ยมันจะลงไปแม่น้ำสายหลักอย่างนี้เลย
มันไปอย่างงี้เหรอคือเกมไม่มีเหี้ยอะไร
โอ้ดิ่งมาสุดท้ายโอ้จบแล้วโอ้ยห้าดาวไอ้เฮียเล่นมาในชีวิตครั้งแรกก็ได้ห้าดาว
<chuckles> ปลาเวรเนี่ย
ปลดล็อก achievement ด้วยโอ้โห โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้
ใช่ครับเป็น
พวกผมขอลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน
<coughs>
part หน้าปู
โอ้
See you later.